ประวัติวันอาสาฬหบูชา จุดกำเนิดแห่งพระรัตนตรัยและการเผยแผ่พระธรรม วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ตามปฏิทินจันทรคติไทย เป็นวันที่ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญ สาม ประการที่เกิดขึ้นพร้อมกัน อันเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศพระพุทธศาสนาอย่างเป็นทางการ และการอุบัติขึ้นแห่งพระรัตนตรัยครบองค์สามในโลกนี้ ความสำคัญของคำว่าอาสาฬหบูชา คำว่าอาสาฬหบูชามาจากคำในภาษาบาลีสองคำคือ อาสาละ อาสาฬหะ หมายถึงเดือนแปด เดือนอาสาละ บูชา หมายถึงการบูชา การเคารพ ดังนั้น อาสาฬหบูชาจึงมีความหมายว่าการบูชาในเดือนแปด เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนแปด สมัยพุทธกาล เหตุการณ์สำคัญสามประการในวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่รวบรวมเหตุการณ์สำคัญสามประการที่เรียกว่าปฐมเทศนา สามเณรา หรืออัศจรรย์วันอาสาฬหบูชา ซึ่งถือเป็นรากฐานของการวางรากฐานพระพุทธศาสนาได้แก่ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยาเมื่อวันวิสาขบูชาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกแล้ว พระองค์ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข สุขจากการหลุดพ้นอยู่เจ็ดสัปดาห์ ในช่วงแรกพระองค์ทรงพิจารณาว่าพระธรรมที่ทรงค้นพบนั้นลึกซึ้งและละเอียดอ่อนเกินกว่าที่สัตว์โลกผู้ยังจมอยู่ในกิเลสจะเข้าใจได้ จึงทรงน้อมพระทัยไปในทางที่จะไม่แสดงธรรม แต่ท้าวสหัมบดีพรหมได้เข้ามาทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม โดยชี้ให้เห็นว่ายังมีสัตว์โลกจำนวนมากที่มีกิเลสเบาบางพอที่จะตรัสรู้ตามได้ ขอให้ทรงเปิดประตูอมตะธรรมนี้เถิด พระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และทรงตกลงที่จะแสดงธรรมแก่โลก โดยทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ ภิกษุห้ารูปได้แก่ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ ซึ่งเป็นกลุ่มนักบวชที่เคยร่วมบำเพ็ญเพียรกับพระองค์มาก่อน และได้แยกตัวออกเมื่อพระองค์ทรงเปลี่ยนมาดำเนินทางสายกลาง พระพุทธองค์เสด็จจากพุทธคยาไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี เพื่อแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร อันเป็นประถมเทศนา ซึ่งว่าด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค และมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง เนื้อหาของพระธรรมบทนี้ได้ชี้ให้เห็นถึงความจริงของชีวิต และหนทางแห่งการดับทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง การแสดงธรรมในครั้งนี้ทำให้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ถูกประกาศออกไปอย่างเป็นทางการ ถือเป็นการหมุนกงล้อแห่งธรรม ธัมมจักกัปปวัตตนะให้เริ่มเคลื่อนไปในโลก เป็นวันที่เกิดพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ภายหลังจากการแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม ธรรมจักขุ คือเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะเห็นธรรมแล้ว ได้ทูลขออุปสมบท บวชต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทให้ด้วยพระดำรัสว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งถือเป็นการบวชด้วยวิธีที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา การอุปสมบทของพระอัญญาโกณฑัญญะทำให้เกิดพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม ก่อนหน้านี้มีเพียงพระพุทธเจ้า พระพุทธ และพระธรรม คำสอนที่พระองค์ตรัสรู้ เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะได้อุปสมบทและเป็นพระสงฆ์แล้ว จึงทำให้พระรัตนตรัย แก้วอันประเสริฐสามประการ ครบองค์สามบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก ได้แก่ พระพุทธ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม คำสั่งสอนที่พระพุทธองค์ทรงแสดง พระสงฆ์ หมู่สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ประวัติการเผยแผ่และธรรมเนียมปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชา หลังจากเหตุการณ์ในวันอาสาฬหบูชา พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ที่เหลือทีละรูป จนกระทั่งทั้งหมดได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ จากนั้นก็ทรงเริ่มเผยแผ่พระธรรมแก่ชาวโลกอย่างต่อเนื่อง มีผู้เลื่อมใสศรัทธาและบวชในพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ธรรมเนียมปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชา พุทธศาสนิกชนจะถือโอกาสในวันอาสาฬหบูชา บำเพ็ญบุญกุศล เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย และสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยกิจกรรมหลักที่นิยมปฏิบัติกันคือ ทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสงฆ์ผู้สืบทอดพระศาสนา ฟังพระธรรมเทศนา โดยเฉพาะธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อทำความเข้าใจหลักธรรมอันเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนา รักษาศีล ตั้งใจรักษาศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ เวียนเทียนในเวลาค่ำคืน โดยการเดินเวียนรอบพระอุโบสถสามรอบ พร้อมกับการจุดธูปเทียน ดอกไม้ เพื่อรำลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ บำเพ็ญภาวนา ทั้งสมถภาวนา การทำสมาธิ และวิปัสสนาภาวนา การเจริญปัญญา วันอาสาฬหบูชาจึงไม่ใช่เพียงแค่เป็นวันหยุดราชการ หรือวันหยุดทางศาสนา แต่เป็นวันที่ควรค่าแก่การรำลึกถึงการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา การเกิดขึ้นของพระธรรมที่ยังคงเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน และการอุบัติขึ้นของพระสงฆ์ผู้เป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดพระธรรมวินัยให้ยั่งยืนสืบไป